สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้พระที่หายากนะครับของหลวงปู่ทวดอาจารย์นองมาอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ นี่เป็นพระที่เรียกได้ว่าหายากนะครับของท่านอาจารย์นองนะครับผม เนื้อนี่ก็ เป็นเนื้อนะครับ ไม้สักนะครับกลายเป็นหินนะครับผม มาดูกันก่อนเลยนะครับว่าที่กล่องเขียนว่าอะไรนะครับหลวงปู่ทวด รุ่นไม้สักกลายเป็นหิน นี่นะครับ ที่ระลึกครบรอบ80ปี อาจารย์นองวัดทรายขาว จังหวัดปัตตานีพ.ศ. 2542นะครับ รุ่นไม้สักนะครับ กลายเป็นหินนะครับผม เนื้อไม้นะครับที่มีความเก่ามากจนกลายเป็นหินนะครับ พระนี่ก็องค์เบ้อเร่อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะอ่านประวัติให้ฟังนะครับผม กล่องก็เท่ากับกล่องโคกโพนะครับ ผมเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับมีความใหญ่ฝ่าเตารีด A อีกนะครับผม ใหญ่จริงนะครับ องค์เบ้อเริ่มเลยนะครับผม เทียบกับเตารีดที่เลี่ยมแล้วนะครับ ก็ยังเท่าเตารีดที่เลี่ยมแล้วเลยนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A เนื้อนวะนะครับ เห็นไหมครับว่าผานี่ ใหญ่นะครับผม ปึ๊กเลยนะครับ รุ่นไม้สักกลายเป็นหินนะครับเดี๋ยวผม จะถือพระไว้นะครับแล้วผมจะไปอ่านหนังสืออาจารย์นองให้ฟังนะครับผมว่ารุ่นนี้เขาได้มายังไงอะไรยังไงนะครับผม หลวงพ่อทวดวัดทรายขาวรุ่น เนื้อคดไม้สักหินนะครับผมที่หนังสือเขาจะเขียนว่ารุ่นเนื้อคดไม้สักหิน แต่ที่กล่องนี้เขาจะเขียนว่าไม้สักกลายเป็นหินนะครับผม นี่ แล้วก็ นะครับวรรคต่อมานะครับวรรคต่อมา เนื่องด้วยในวันที่15ตุลาคมพ.ศ. 2542ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวจะมีอายุครบ80ปี ท่าน ได้นำคดไม้สักหินมาแกะเป็นองค์หลวงพ่อทวดโดยให้ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาร่วมสร้างกุศลในการจัดซื้อที่ดิน บริเวณหลังวัดทรายขาว เพื่อใช้สร้างโรงครัวและกุฏิสำหรับพระสงฆ์ สำหรับคดไม้สักหินอันนี้นะครับ ขุดพบที่อำเภอก๋อยจังหวัดเชียงใหม่มีน้ำหนักประมาณ480กิโลกรัมต่อมาได้นำมาให้ช่างฝีมือนะครับผม แกะนะครับ พระพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดจำนวน400องค์ ซึ่งท่านอาจารย์นองได้ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวในวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2541ต่อมาเปิดบูชาในวันที่5ธันวาคม ในปีเดียวกันและหมด ในเวลารวดเร็วจนกระทั่ง ท่านให้ช่างแกะคดไม้สักหินที่เหลืออยู่เพิ่มเป็น4พิมพ์ แต่อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับคือนะครับผมพระพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดจำนวน400องค์แรกนะครับผม นี่คือจำนวน400องค์แรกที่ ท่านให้ช่างแกะนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นหลังเตารีดใหญ่นะครับจำนวน400องค์ ก็ใหญ่จริงนะครับแบบที่ผมเทียบให้ดูว่านี่ขนาดพิมพ์ใหญ่เอเลี่ยมแล้วนะครับ ยังเป็นน้องๆเลยนะครับผมใหญ่จริงอะไรจริงนะครับองค์นี้ ปึ๊กเลยนะครับ เนื้อคดไม้สักหินนะครับก็เป็นของทนสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม งาช้างกัลปังหาเขี้ยวเสือเขี้ยวหมูนะครับ รุ่นนี้นี่ ก็เป็น ของที่หายากนะครับเพราะว่า400องค์เท่านั้นนะครับผม เนื้อเขาสวยนะครับ ไม้สักกลายเป็นหินนะครับผม หายากจริงอะไรจริงนะครับองค์นี้นี่ผมได้มาจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับที่เล่นพระด้วยกันนะครับ มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับผมพี่เขาอยู่ทางยะลานะครับ ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยนะครับผมพี่กับเขาเนี่ยแต่รู้จักและสนิทกันมากนะครับผม เพราะว่าเล่นพระ สายหลวงปู่ทวดอาจารย์นองมาด้วยกันนะครับ ก็จะเช่าพระพี่เขามาขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะว่าพี่เขาจะเป็นแบบรู้จักลังนะครับผมที่ยะลานะครับลังร้านทองลังคนเก็บเพราะพี่เขาก็อยู่ประมาณ50 ฝ่าแล้วนะครับ ก็ได้รู้จักกันนะครับผมก็เลยแบบว่าได้หลวงปู่ทวดขึ้นมาบ่อยนะครับจากทางเขานะครับผม อาทิตย์นี้นี่เขาเล่นผมไปคนเดียวก็หลายหมื่นนะครับเพราะว่าเช่าเขามาหลายองค์นะครับผม แต่ว่าได้องค์นี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยได้รุ่นนี้มาองค์เดียวเลยนะครับผม 400 องค์เท่านั้นนะครับ บางคนเนี่ยแทบไม่รู้จักแทบไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ ว่ามันมีด้วยเหรอนี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ รุ่นไม้สักกลายเป็นหิน80 ปีอาจารย์นองนะครับผม400 องค์แรกนะครับ นี่คือ400 องค์แรกนะครับผม ส่วนพิมพ์อื่นเนี่ยช่างมาแกะทีหลังนะครับอันนี้อาจารย์นองปลุกเสกเดี่ยววันที่1 ธันวาแล้วก็เปิดให้บูชาวันที่5 ธันวานะครับ400 องค์แป๊บเดียวหมดนะครับผมแบบที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ส่วนพิมพ์อื่นนะครับจะเป็น สร้างนะครับหลังจากนี้นะครับผมแต่ในปีเดียวกันนะ1 ใน 400 องค์นะครับองค์นี้หมายเลข266ดูลายนะครับลาย ช่างเขาแต่งสวยนะครับ ไม้สักกลายเป็นหิน หมายเลขก็พร้อมนะครับผม เลขนี้ใช้เครื่องนะครับ ผมเอามือสัมผัสนะครับเมื่อกี้นี่ก็เป็นหลุมๆลงไปนะครับผม ลายสวยเลยนะครับองค์นี้ หนาปึ๊กเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ดีนะครับองค์นี้แล้วแกะได้สวยได้เข้มขลังมากนะครับ ไม้สักกลายเป็นหิน ดูด้านหน้านะครับผม นี่หินนะครับ ไม้สักกลายเป็นหิน อำเภอก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่พิเศษพิเศษ อีกชิ้นหนึ่งนะครับของท่านอาจารย์นองเลยนะครับผม แกะหน้าได้สวยนะครับองค์นี้ ศิลป์การแกะหินนะครับผม นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ขยับตัวนิดนึงนะครับผม แกะใส่รายละเอียดหมดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7บัว8คู่นะครับ สังคติจีวร หน้าตาใบหูมีครบหมดทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม หนามากนะครับ พระหนาใหญ่เลยนะครับผม ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ได้เผยแพร่ความรู้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่ารุ่นนี้นี่แบบ เจอน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าเป็น1ใน400องค์นะครับผมก็ได้มาเนี่ยก็ดีใจนะครับว่าได้ทำคลิปรุ่นนี้ด้วยนะครับจะได้ มีพระ ให้ดูกันเยอะๆนะครับผมว่าอาจารย์นองเขาสร้าง แบบนี้ด้วยนะครับผม1ใน400องค์แรกนะครับอันนี้ อย่างเท่นะครับ1 ใน 400 องค์เท่านั้น มีเลขนะครับ เหมือน หวยจะออก22266หรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้266ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต หยิบพระแป๊บนึงนะครับผมรู้สึกว่าผมจะเช่าบัวรอบหลวงปู่ทวดอาจารย์นองมาน่าจะเป็น หมายเลขนะครับ266เหมือนกันหรือเปล่านะครับ จะหมานอะไรขนาดนี้นะครับผม ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ชีวิตมันจะตรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผม พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งนะครับ อะไรจะขนาดนี้ครับ นี่เป็นบัวรอบอาจารย์นองปี41นะครับผม กรรมการนะครับ หมายเลข266โคดไม้สักหินก็266นะครับ แต่ว่าเช่ามานี้จากคนละที่คนละทางเลยนะครับคนละทิศเลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับผมเช่าพระมาเยอะมากนะครับเดือนนี้หลายแสนเลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับหมายเลขเดียวกันเฉยเลยครับ มาเห็นเลขแล้วก็ นึกขึ้นได้นะครับเพราะว่า พระบัวรอบอาจารย์นองนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับผม ตรงกันซะอีกนะครับ หาเต็มเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูสิครับว่าผมเช่ามานะครับช่วงนี้เพิ่มเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ลงทางนั้นเลยนะครับเนี่ย เวลาน้อยมากนะครับ ก็มีเดี๋ยวมีเบ้าทุบมหาลาภปี40วัดช้างให้อีกอะไรอีกนะครับผมก็ได้มีนะครับของลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันทุกวันนะครับเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามลงไม่ให้ขาดสายนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 4,000 กว่าคนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา รับชมผมนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีทุนนะครับเดินหน้าต่อไปนะครับผมก็เหมือนเป็นให้ผมเป็นผู้สแกนให้นะครับว่ามีพระมาให้บูชาผ่านจากผมไปเนี่ย แท้สบายใจนะครับจะได้มีหลวงปู่ทวดแท้ๆแขวนนะครับผมพระยุคกลางนี่ก็ไว้ใจผมได้นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ผมถนัดนะครับแล้วก็ศึกษามา ระยะเวลาก็เป็น10ปีนะครับผมกว่าจะ เริ่มเชี่ยวชาญแบบนี้นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ1ใน400องค์คดไม้สักกลายเป็นหินพิมพ์เตารีดใหญ่นะครับใหญ่แบบไม่ธรรมดานะครับใหญ่มากนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้ ผมเปิดราคาไว้ที่ 18,500 บาทนะครับ1ใน400องค์นะครับหมายเลข266นี่นะครับ 18,500 บาทโทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผม มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ